สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาวิเคราะห์เหรียญ knc เช็ค Elliott Wave วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าในปัจจุบันรูปแบบของกราฟราคาจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ เหรียญ knc ในกราฟ Time Frame Day มองว่าที่ชุดนี้เป็น หนึ่ง ลง สอง ใหญ่ ส่วนชุดนี้เป็น หนึ่ง ลง สอง กลาง และชุดปัจจุบันนี้เป็น หนึ่ง ลง สอง เล็กนะครับ เมื่อเราเข้ามาดูใน Time Frame Day ก็จะเห็นว่าเหรียญ knc ได้ทำลักษณะเก็บของที่โซนบริเวณนี้ หลังจากนั้นได้เบรกหัวของ wave สี่ย่อยที่แท่งนี้ ซึ่งเป็น trade setup ในการซื้อแบบเดียวกันกับที่ผมแนะนำในหลาย ๆ คลิป เมื่อเราเปิด Action Zone ก็จะเห็นได้ว่าสัญญาณซื้อได้เกิดขึ้นก่อนการเบรกยอด wave สี่ คือซื้อได้ถูกกว่านั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆมือใหม่หาจุดเข้าซื้อง่ายๆ โดยการใช้ Action Zone นั่นเอง แต่ถ้าสัญญาณซื้อ สอง แบบนี้เกิดขึ้นใกล้ๆกันก็ยิ่งดีเลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าการซื้อจะถูกกฎเกณฑ์หรือดูดีขนาดไหน ก็ย่อมมีผิดทางได้ เพื่อนๆก็อย่าลืมกำหนดจุด stop loss กันด้วยนะครับ แต่นั่นคือช่วงก่อนหน้าที่ผ่านมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูชุดปัจจุบันกันดีกว่านะครับ ในชุดปัจจุบันมองว่าตรงนี้เป็น wave หนึ่งและ สอง สีเหลือง เพื่อขึ้น สาม สี่ ห้า ต่อไป แต่ใน sub wave ปัจจุบันก็ประกอบไปด้วย หนึ่ง สอง สาม และ สี่ กำลังจะขึ้น ห้า เพื่อเป็น wave สาม สีเหลืองนั่นเองนะครับ เมื่อเราตี Channel จากจุดเริ่มต้นมาวางที่ สอง และ หนึ่ง ก็จะเห็นได้ว่าแท่งเทียนราคาได้ throw under ออกไปนอก Channel ซึ่งเป็นไปได้ว่าตัวราคาอาจจะขึ้นไปเป็น wave ห้า เล็กสีขาว เพื่อจะเป็น wave สาม สีเหลืองในดีกรีที่ใหญ่ขึ้น ส่วน Time Frame สี่ ชั่วโมง เมื่อเราเปิด อาร์ เอส ไอ ก็จะเห็นได้ว่าการที่จะให้ อาร์ เอส ไอ ในปัจจุบันพุ่งขึ้นไปสูงกว่ายอดของ อาร์ เอส ไอ ก่อนหน้า เป็นไปได้ค่อนข้างจะยาก คือหมายความว่าในระยะไม่นานหลังจากนี้อาจจะมีการย่อตัวเกิดขึ้น หากเพื่อนๆสนใจที่จะซื้อเหรียญ knc ณ ตอนนี้ ตัวเหรียญได้พุ่งขึ้นมาค่อนข้างจะสูงมากแล้วจากจุดซื้อ และอาจจะไม่เหมาะสมกับการเล่นสั้น เพราะถ้าเราซื้อจากจุดนี้เพื่อไปเทียบกับ Target Wave ห้า ย่อยสีขาว อัตรา Risk and Reward Ratio จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งต่อหนึ่ง เท่านั้นเอง แต่ถ้าเล่นใน Time Frame Day ก็พอจะทำได้เพื่อที่จะลุ้นไปขายใน wave ห้า สีเหลือง หากเพื่อนๆ ทนต่อการดอดาว หรือการย่อตัวของราคาได้ ซึ่งใน Time Frame Day จุด Stop Loss อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้าหนึ่งหก หรือ สี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด บาท ซึ่งค่อนข้างจะลึกเลยทีเดียว ก่อนเข้าซื้อก็อย่าลืมคำนวณ Position เพราะถ้าเราเข้าซื้อแบบ All in เมื่อผิดทางขึ้นมาอาจสร้างความเสียหายหนักให้พอร์ตของเราได้ แต่ถ้าเพื่อนๆ รับความเสี่ยงตรงนี้ไม่ได้ ผมแนะนำว่าควรหาเหรียญอื่น เพื่อทำการเข้าซื้อดีกว่านะครับ หากถูกใจคลิปนี้ผมขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ